วันนี้นะคะครูก็พานักเรียนของครูนะคะ หลังจากที่เราเรียนจบกันแล้วนะคะ ครูก็พาเด็กนะคะไป ฝากงานนะคะให้ที่ร้านนะคะ ครูดิวกับร้านลานามัสซาจไว้นะคะ ทุกรุ่นนะคะ ครูก็จะฝากงานให้เด็กนะคะ บางทีก็จะเป็นร้านลานาบ้าง บางทีก็จะเป็นร้านเอ่อ บนเขา นะคะ ร้านเพนช็อปเนาะ แล้วแต่ว่าตรงไหนต้องการหมอนะคะ แต่ร้านลานาเนี่ยคือต้องการหมอเยอะมากนะคะ ร้านลานาจะมีทั้งหมดนะคะ ห้าสาขานะคะ รุ่นนี้นะคะได้อยู่สาขาสามนะคะ สาขาสามเนี่ยจะอยู่ที่ข้างๆเซ็นทรัลนะคะ แล้วก็จะมีที่พักอยู่ข้างบนนะคะ เอ่อ เด็กๆของเราก็ชอบใจกันมากที่ได้อยู่สาขาสามนะคะ เพราะว่าสาขาสาขาสามเนี่ยคือไม่ต้องเดินทางพักอยู่ข้างบนเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เด็กๆของเราก็ยังอยู่กันหลายคนนะคะ คนที่เก่งๆแล้วก็ไปเมืองนอกกันนะคะ อันนี้ก็คือรุ่นเดือนเมษานะคะ เนี่ยค่ะ ก็มาแล้วก็ผู้จัดการเขาก็จะอธิบายให้ฟังว่ายังไงอะไรนะคะ ส่วนห้องนวดนะคะ ครูถ่ายแต่เป็นถ่ายแนวนอนนะคะ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ ใส่มาให้ดูนะคะ อันนี้ชั้นสี่นะคะ เป็นที่พักนะคะ ร้านก็มีที่พักให้เรียบร้อยเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณเฮีย ร้านนานามากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้จัดการ คนดูแลทั้งสองท่านนะคะ ที่ต้อนรับเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ก็มีที่พักให้เรียบร้อยนะคะ เนี่ยแหละค่ะ หลังจากที่เราเรียนจบแล้วนะคะ เราก็จะมีงานรองรับให้เรียบร้อยเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจอาชีพนี้นะคะ ตอนนี้ตลาดต้องการหมอนวดเป็นอย่างมากเลยนะคะ
วันนี้สาวๆของเราก็เรียนจบกันแล้วนะคะ วันนี้ครูก็ พาเด็กๆนะคะไปตลาดกันนะคะ เพื่อที่จะ ไปซื้อของนะคะ มาเลี้ยงฉลอง ส่วนใหญ่ทุกรุ่นเนี่ยเราจะไปทานที่ ร้านหมูกระทะเนาะ แต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะคะ รุ่นนี้ทานกันน้อยมากนะคะ เป็นรุ่นที่ทานน้อยจริงๆนะคะ เราก็เลยคิดว่า เรา กินเลี้ยงกัน นะคะ ที่บ้านดีกว่านะคะ เนี่ยค่ะ อาหารนะคะเนี่ย คือกินกันแบบว่า เงียบกริบนะคะ เพราะว่า อดอาหารกันทั้งวันนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่กลัวอ้วนมากนะคะ เขาคือแบบว่าถ้าคือเขาจะกินใหญ่อย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะอดกันนะคะ อดกัน เอ่อ สองวันสามวันนะคะ ทีนี้พอถึงเวลากินนะคะ ก็คือกินกันเต็มที่ค่ะ เพราะว่า เอ่อ สองสามวันนะคะ ไม่ได้กิน ก็ขอให้ทุกคนนะคะ เจริญรุ่งเรือง วันจันทร์นี้ไปทำงานแล้ว ก็ขอให้ รวยแสนล้านกันนะจ๊ะ